ซาร่า คาซิงกินี กับภาพกินใจ ร่ายยาวโพสต์เดียวทำน้ำตาซึม เป็นคุณแม่สุดสตรอง กระเตงลูกสองไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ สำหรับซาร่า คาซิงกินี ที่ถึงแม้ว่าที่ผ่านมา เธอจะเผชิญปัญหาเรื่องครอบครัวของตัวเอง ปัญหาดราม่าจากโลกออนไลน์ แต่เธอก็ลุกขึ้น สู้เดินหน้าต่อเพื่อลูกๆที่น่ารักของเธอทั้งสองคน อย่างน้องแม็กเวลล์และน้องเอมิลี่ ล่าสุดซาร่าโพสต์ภาพที่ลูกๆนอนบนตัวเธอทั้งสองคน เป็นภาพคุณแม่ที่เห็นแล้ว ซึ้งตามในความเป็นแม่จริงๆค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า Happy Mother's Day ทำงานอะไรอะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านเฉยๆ เหนื่อยไหม เหนื่อยสิ อาชีพไหนก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละ แต่อาชีพแม่เป็นสิ่งที่เราเลือกเป็นสิ่งที่เรารัก เหนื่อยแต่มีความสุข เหนื่อยแค่ไหนก็ยอมแลก เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่แม่ รู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ได้เป็นแม่คน ได้เลี้ยงลูกรักทั้งสองคน ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่